3.2 ค่ะ เลือกรายการที่มีสาระสำคัญนะคะ ก็คือเม็ดเงินเยอะๆ
เม็ดเงินเยอะๆทำอะไร
และรายการผิดปกติจากรายละเอียดเจ้าหนี้การค้า และตั๋วเงินจ่าย ตรวจสอบกับหลักฐานที่เกี่ยวข้องเช่น ใบแจ้งหนี้ ยอดคงค้างจากผู้ขาย ใบส่งของหรือหลักฐานการจ่ายเงินหลังวันสิ้นงวด
อืม
ตัวนี้ค่ะ รายการผิดปกติอะไรอาจารย์เจี๊ยบเพิ่งไปตรวจสอบมาเมื่อวาน
มีความผิดปกติด้วย
ค่ะอาจารย์
อืม
ไปตรวจมาเมื่อวานเลย ขอดูรายตัวก่อนเลย รายตัวกับ GL ก็คือตัวที่โชว์อยู่ในยอดในงบทดลองตรงกันไหมนะคะ ดูยอดรวมสุดท้ายก่อน เทียบกันว่ามันตรงกันหรือเปล่า ซึ่งไม่ตรง ไม่ตรงก็ต้องไปพิจารณาหาความต่างค่ะว่ามันต่างกัน120,000นะคะเมื่อวาน ต่างกันเพราะอะไรต้องไปนั่งหานะคะ พอไปหา120,000แล้วอ๋อตอนบันทึกบัญชีนะคะ ยอดที่พันยอดไปยังบัญชีแยกประเภทวิ่งไม่ครบทำให้ในบัญชีแยกประเภทต่ำกว่ารายตัว เพราะฉะนั้นเมื่อต่ำกว่ารายตัวคือการพันยอดของซอฟต์แวร์เนี่ยมัน error แล้วก็โอเคปรับ ให้มันวิ่งผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทให้ครบนะคะ สุดท้ายผลลัพธ์ก็จะได้รายตัวกับ GL หรืองบทดลองเนี่ยเท่ากันละ พอเท่ากันเสร็จปุ๊บเจาะลงไปที่รายตัวค่ะ เจาะลงไปที่รายตัว ไปหารายการที่มันน่าจะผิดปกติ แล้วรายการที่น่าผิดปกติคืออะไร อาจารย์ย้ายไปเจอตัวหนึ่งค่ะ เจ้าหนี้การค้าที่รายตัวนะ คือบริษัท E ยอดคงเหลือณสิ้นปีติดลบค่ะ
ติดลบเลยเหรอ
ติดลบ ติดลบค่ะ100,000สมมุตินะ
ติดลบนี่มันอยู่ด้านอะไรเนี่ย
บริษัท A ไปดูในรายตัวแล้วมันติดลบ มันจะเขียนอย่างนี้เลยค่ะ บริษัท A แล้วพอไปดูในรายตัว เขาจะมีเลขที่เอกสาร GB สมมตินะคะ เลขที่เอกสาร แล้วก็บอกเลยว่า ลบ100,000แค่นี้ค่ะ แล้วก็โชว์ยอดรวมเลย มีใบเดียว100,000ลบ เป็นแบบนี้ผิดปกติไหมคะ ผิดปกตินะ เจ้าหนี้มันจะไปติดลบแบบนี้ได้ยังไง การติดลบเกิดจากอะไรล่ะ เราก็ต้องไปดู การติดลบที่เกิดขึ้นเกิดจากใบลดหนี้ เอ้า อยู่ๆไม่มีการซื้อไม่มีการขายจ่ายชำระหนี้กันครบแล้ว แล้วมันมีใบลดหนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เราก็มองเลยว่าสิ้นปีจะมาเหลือใบลดหนี้ใบเดียวไม่ได้ หรือบริษัท B สมมุตินะคะ B ก็จะมาโชว์เลขที่ สมมุตินะคะ YA A เลขที่เอกสารนะคะ YA ใส่เข้าไป แล้วก็บอกว่า 80,000 บาท ซึ่ง 80,000 บาทที่โชว์อยู่ตรงนี้ค่ะของบริษัท B พบแล้วว่าเป็นวันที่ของปี 61 อาจารย์เข้าตรวจ เจ้าหนี้รายตัวของงบการเงินประจำปี 64 แต่พบลูกหนี้รายหนึ่งมาตั้งแต่ 61
มาอยู่นานจัง
อยู่นานจังเลย เจ้าหนี้การค้าเป็นหนี้สินหมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนคะ
หมุนเวียน
หมุนเวียนแล้วปกติเครดิตอ่ะควรจะ 30 วัน 60 วัน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมยังค้างหนี้กันอยู่
อืม
มี 2 ประเด็น 1 ไม่ได้จ่ายหนี้กันจริงๆ ค้างจริงๆ ไอ้เจ้าเนี่ยมีปัญหากับ 2 บันทึกบัญชีผิด จริงๆเราจ่ายชำระหนี้ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดรายตัวออกเลย
แล้วมันผ่านผู้สอบมาได้ไงตั้งหลายปี
ก็ไม่รู้ค่ะอาจารย์ก็เราเป็นผู้สอบไปใหม่
อ่า ก็เลยเราก็เลยได้ไปใหม่ไง
เราเป็นผู้สอบใหม่เราก็ไปตรวจเนี่ยค่ะ อันนี้คือความผิดปกติ หรือรายการที่มีสาระสำคัญอย่างเช่นมูลค่าเม็ดเงินเยอะ เจ้าหนี้โชว์อยู่ประมาณ8 ล้าน ใบเดียวเลย บินใบเดียว8 ล้าน เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลย เจาะไปซิว่ามีการซื้อกันจริงหรือเปล่า หรือจริงแล้วมันเป็นบินปลอม
อืม
นี่คือรายการที่มีสาระสำคัญหรือน่าจะผิดปกติค่ะ